ทุกคนครับวันนี้ดูนี่ครับเล็กๆแบบนี้ วันนี้กินกับพีทจะมากินอาหารไซส์จิ๋วที่สุดในโลกครับผม
คอร์สที่ผมได้กินช่วงนี้มาในธีมอาหารสตรีทฟู้ดย่านเยาวราชเมนูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามธีมนะครับ ความสนุกคือเราจะได้ลงมือเข้าครัวเองด้วย
ขายอาหารจิ๋วอยู่ในทีวีจิ๋วอะคิดดูตอนนี้จำลองนะครับว่าเราเป็นเป็นเจ้าของร้านเห็นไหมนี่ฉากที่เหมือนเป็นเคาน์เตอร์ร้านอาหาร แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าข้างนอก พี่บอยดาวนะครับ ผู้บุกเบิกมื้อนี้นะครับดูสิครับ ถ้าผมเนี่ยเป็นคนทำอาหารเองเนี่ยไซส์ปกติยังลำบาก
เริ่มต้นด้วยหมูสะเต๊ะและเครื่องดื่มแบบ free flow เติมไม่อั้นเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ได้รสชาติของอาหารแต่ละเมนูจริงๆเลยนะ นับถือใจคนทำเลยต้องใช้ความอดทนปราณีตพิถีพิถันแบบสุดๆ
เราจะมากินบะหมี่หน้าไก่
ช้อนส้อมไม่ทันใจต้องยกซดแบบนี้เลยครับได้รสบะหมี่หน้าไก่ในคำเดียว
โอ้โห กินเป็นขนมถ้วยเลย
เมนูต่อมากุยช่ายทอดต้องคีบกุยช่ายทีละชิ้นลงทอดด้วยความใจเย็นถึงครัวจะไซส์จิ๋วแต่กระทะร้อนจนน้ำมันเดือดเลยนะกุยช่ายกับน้ำจิ้มรสชาติอร่อยเลยได้ลองปั้นซาลาเปาขนมจีบเองด้วยงานฝีมือสุดๆกว่าจะได้แต่ละลูกด้วยไปง่ายเลยครับออกมาตามุตามิน่ารักมากจบด้วยของหวานขนมปังปิ้งชุบเนยมาแบบฉ่ำมากหอมหวานอยากขอไซส์ใหญ่เลย
ถ้าอยากมาทานก็ติดตามทาง ไอ จี Instagram หรือตองเท่านั้นนะคะ เพราะถ้ามาจะไม่เจอเชฟนะ
มาลองกันได้ครับสนุกสนุกเป็นกิจกรรมเพลินๆ